สวัสดีครับ สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับ เจอกันกับผมปาล์ม3บาท 5 บาทกับการวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเกมฟุตบอลโลกที่จะลงสนามกันในค่ำคืนนี้นะครับ ก็จากที่เคยลงเล่นคู่แรกในช่วงเวลา 5 โมงเย็นตอนนี้เปลี่ยนแล้วนะครับ คู่แรกจะลงสนามในช่วงเวลา 4 ทุ่มแล้วก็คู่ที่ 2 ยังเป็นเวลาเดิมตี 2นะครับก็ก่อนที่จะไปรับฟังทัศนะนะครับ ฝากด้วยใครที่อยากจะเข้าร่วมกลุ่มแบบ VIP นะครับ ก็แอดไลน์ไปได้ที่ @dj99 นะครับอ่ะไปดูกันที่คู่แรกครับในช่วง 4 ทุ่มครับเจ้าภาพกาตาร์เจอกับฮอลแลนด์นะครับกาตาร์นี่ตกรอบไปเป็นที่เรียบร้อยครับทางเฟลิกซ์ซานเชสก็อาจจะต้องเล่นทิ้งทวนเพื่ออยากจะมีแต้ม แล้วก็น่าจะยังส่งชุดใหญ่ลงสนามเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นอัลโมสอาลีนะครับหรือว่าจะเป็นคาริมบูริอัฟก็น่าจะถูกส่งลงสนามนะครับส่วนทางฝั่งของหลุยส์ฟาวเกาครับถ้าจะให้ดีต้องชนะเยอะๆครับเพื่อการันตีในการเป็นแชมป์กลุ่มนะแต่ถ้าเสมอเนี่ยอาจจะได้แค่รองแชมป์เพราะฉะนั้นหลายคนก็คงตั้งข้อสงสัยว่าฮอลแลนด์จะจัดเต็มหรือเปล่า ผมเชื่อว่าจัดเต็มนะครับแนวรุกจะเป็นโคดี้กักโปซีเฟนเบิร์กไวดาวิคลาเซนนะฮะตรงกลางก็ยังมีแฟรงกี้เดยองเหมือนเดิม คู่นี้ก่อนเริ่มฮอลแลนด์ต้องยิง2นะครับซึ่งผมมองว่าฮอลแลนด์เนี่ย2ประตูมีแน่ ถ้าเร่งเนี่ยอาจจะลุ้นได้ถึง3นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้กัดฟันเชียร์ไปที่ฮอลแลนด์ดีกว่านะครับมาต่อกันที่อีกหนึ่งคู่ครับที่ลงเล่นกันในช่วงเวลา4ทุ่มนะครับทางเอกวาดอร์ครับที่ปีนี้ฟอร์มดีมากๆนะฮะเจอกับเซเนกัลนะฮะก็ก่อนเริ่มนี่เอกวาดอร์มี4คะแนนนะครับส่วนเซเนกัลมี3คะแนนเพราะฉะนั้น2ทีมนี้ตัดกันเองเลยครับว่าใครจะเข้ารอบต่อไปนะครับก็ทางฝั่งของเอกวาดอร์นะครับเช็คฟิตแค่เอเนอร์วาเลนเซียคนเดียวเท่านั้นเองที่เหลือพร้อมลงเล่นหมดแนวรุกยังมีกอนซาโลพลาต้าครับเกมรับก็ยังมีทางเปียโรอินกาปีเหมือนเดิมส่วนฝั่งของเซเนกัลเนี่ยนะฮะสภาพทีมค่อนข้างจะสมบูรณ์ครับคาริดูคูลิบาลีอับดูเดียโลพร้อมลงเล่นหมดนะฮะแนวรุกจะเป็นบูไลเดียนะครับเกรแปงดิยัตต้าตรงกลางนำโดยนอมปาลิสเมนดี้ก่อนเริ่มเนี่ยเป็นเอกวาดอร์ที่ดูดีกว่าเล็กน้อยนะครับคู่นี้ผมมองว่ามีโอกาสออกเสมอสูงนะครับแต่ถ้าเลือกผู้ชนะยังมองทีเด็ดไปที่เอกวาดอร์ครับผมเชื่อว่าเซเนกัลน่าจะต้องเปิดเกมแรกเพื่อคว้าชัยชนะให้ได้ก็จะกลายเป็นฝั่งเอกวาดอร์ที่จะได้เรียกว่าข้อได้เปรียบในการสวนกลับแล้วทำประตูได้เพราะฉะนั้นชี้ชัดไปที่เอกวาดอร์ดีกว่านะครับไปต่อที่คู่ตี 2ครับเวลส์จะเจอกับอังกฤษนะครับก็เวลส์นี่แพ้อิหร่านมา0-2นะครับแล้วก็เสมอสหรัฐมา 1-1 มีแต้มเดียวส่วนอังกฤษมี4แต้มครับแค่เสมอก็การันตีเข้ารอบต่อไปแน่นอนเวลส์ของโรเบิร์ตเพจครับจะไม่มีเวนเฮนเนซี่ครับที่ติดโทษแบนนะครับก็จะเป็นแดนนี่วอร์ดลงเล่นแทนขณะที่3ตัวบนครับก็จะเป็นคีเฟอร์มัวร์แดเนียลเจมส์แล้วก็แกเรตเบลเหมือนเดิมนะส่วนฝั่งของอังกฤษครับสภาพทีมก็เช็คฟิตคลายวอลเกอร์กับเจมส์แมดิสันซึ่งก็เชื่อว่าไม่ได้เล่นอยู่แล้วนะครับเพราะขวาจะเป็นทิปเปียครับแนวรุกก็จะเป็นเมสันเมาส์บุคโยซาก้าแฮร์รี่เคนราฮิมสเตอร์ลิงนะครับก่อนเริ่มเนี่ยอังกฤษนะฮะก็1ประตูต้องมีครับต้องลุ้นประตูที่2นะครับก็ผมว่ากัดฟันครับอังกฤษน่าจะ เอาชนะเวลส์ได้ 1 ลูกมีครับไปลุ้นประตูที่ 2 กัดฟันมองไปที่อังกฤษดีกว่านะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยคู่ของอิหร่านกับสหรัฐนะครับคู่นี้นี่ก่อนเริ่มสหรัฐดูดีกว่าเล็กน้อยนะครับก็อิหร่านนี่ได้ความมั่นใจเต็มที่จากชนะเวลส์มา 2-0 ส่วนสหรัฐเนี่ยเสมอมา 2 เกมนะฮะสภาพทีมวันนี้อิหร่านเนี่ยศูนย์หน้าตัวเก่งเมดิทาเรมี่เนี่ยจะได้ลงเล่นกับซาดาอัสมูนแน่ๆนะครับที่เหลือก็สภาพทีมพร้อมนะครับส่วนฝั่งของสหรัฐเนี่ยนะก็นำทีมโดยคริสเตียนพูลิซิชยูนุสมูซาไทเลอร์อดัมนะครับขณะที่แนวรุกกองหน้าก็ยังเป็นทิโมธีเวอาเหมือนเดิมนะครับก็คู่นี้เนี่ยก่อนเริ่มสหรัฐดูเหมือนจะต้องยิงนะครับแต่ผมว่าคู่นี้มีโอกาสเสมอกันสูงมากๆผมเชื่อมั่นในฟอร์มของอิหร่านนะครับว่ากำลังใจกำลังมานะครับแล้วก็พอได้3คะแนนเนี่ยทำให้พวกเขานี่มีโอกาสที่จะลุ้นเข้ารอบเพราะฉะนั้นน่าจะยันกันสนุกครับมีโอกาสที่สหรัฐจะเสมอทั้ง3เกมในรอบแบ่งกลุ่มเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับมองไปที่อิหร่านน่าจะยันสหรัฐได้นะครับนี่เป็นทัศนะฟุตบอลที่นำมาฝากกันนะครับใครอยากพูดคุยหรือว่าอยากจะเข้ากลุ่มแบบ VIP นะครับก็แอดไลน์ไปได้ที่ @dj99 ครับแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ